สวัสดีครับผม วันนี้เราก็อยู่ในเกม Don't Starve Together นะครับผม เป็นไงบ้างสำหรับ EP ที่แล้ว เราได้ทำการจัดการบอสเป็ดไปแบบง่ายดายและ easy มากๆนะครับผมสำหรับวันนี้เราก็จะมาลุยในถ้ำนะครับเพื่อเดินสำรวจก่อนที่จะเข้าสู่ฤดูร้อนนั่นเองนะครับที่ผมสำรวจถ้ำก็จะเจอกับกุ้งหิน เจอกับโซนไลท์บับนะครับแล้วก็เจอกับบอส Nightmare Werepig นะครับเจอกับบ้านกระต่ายนะครับหลังจากนั้นผมก็ได้ขึ้นมาจากถ้ำก็เข้าสู่ช่วงฤดูร้อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะดวงดีนะครับหลุมที่ผมขึ้นมานี้นะครับก็อยู่ใกล้บ้านผมค่อนข้างมากนะครับดังนั้นผมก็เลยจึงเดินผ่านที่จะกลับบ้านไปได้แบบสบายใจเฉิบนะครับแต่ว่าก่อนจะกลับบ้านเราก็ต้องแวะฟาร์มต้นหญ้าจากต้นรัวแผนของเราก่อนนะครับผมวิธีการฟาร์มก็ง่ายๆครับเดินเข้าไปตีมันนะครับเนื่องจากว่าฟาร์มเราทำมาออกมาค่อนข้างดีเลยนะครับถึงมันจะเก็บหญ้าได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะ แต่ระหว่างนั้นนะครับผมก็เจอกับพวกหมาป่านะเสียงหมาป่ามันลั่นออกมาแล้วผมก็ต้องรีบรับมือกับมันโดยการฆ่ามันทีละตัวนะครับแต่ถ้ามันมาพร้อมกันผมก็จะวิ่งรอบ beefalo นะครับให้ beefalo มันจัดการแต่นี่มันมาทีละตัวผมก็เลยจัดการเคาะหัวมันเรียบร้อยทีละตัวพวกปักพวกปักเรียบร้อยนะครับสบายชิวๆการเคาะหัวหมาป่าของผมนะครับก็จะหลบการโจมตีครั้งแรกของมันหลังจากนั้นก็เคาะหัวมันรัวๆนะครับเนื่องจากอาวุธผมมี damage ถึง 63 64 เลยนะครับผมก็จะสามารถจัดการหมาป่าได้ค่อนข้างง่าย หลังจากที่จัดการหมาป่าแล้วผมก็ได้มาอยู่ที่ฟาร์มของผมอยู่ที่บ้านของผมเป็นอีกสักระยะหนึ่งเลยนะครับก็จะเร่งความเร็วให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับก็ฟาร์มไปเรื่อยนะครับหลังจากที่ผมอยู่บ้านจนพอใจผมก็ได้เอา พวกเนื้อพวกไข่นะครับที่ผมเหลือใช้มาทำการแลกเศษทองนะครับแลกทองจากราชาหมูนั่นเองบอกเลยทอฟฟี่ drop แบบจุกๆนะครับไม่รู้จะเก็บไปทำอะไรเหมือนกันโคตรจะเยอะเลย พอเราได้ทองแล้วนะครับเราก็นำมา craft เป็นเครื่องยิงหิมะนะครับผมเพื่อที่จะเอาไว้ทำการดับไฟในช่วงฤดูร้อนนะแต่ว่าเจ้าเครื่องดับไฟก็ดันไปดับพวกเสาหมูด้วยนะ <laughs> ก็แย่หน่อยหลังจากนั้นผมก็ได้ไปโซนทะเลทรายนะครับเพื่อที่จะไปตกปลานะครับในบึง Oasis นั่นเองนะครับผมก็จะตกหาของเล่นที่ Don't Starve ได้ไป collab กับ Cult of the Lamb นั่นเองนะครับผม ก็ใช้เวลาตกหาไปสักพักหนึ่งเลยนะครับผมก็ในที่สุดผมก็ได้มา ก็จะได้มาก็ จุกอยู่นะครับแล้วผมก็ได้สร้างกองไฟแล้วก็หินอุณหภูมิไว้ข้างๆเพื่อที่จะสู้กับบอสใน biome ทะเลทรายนี้ที่มีชื่อว่า Antlion นั่นเองนะครับผมโอเคแล้วไอ้เจ้าตัวของเล่นเนี่ยเราก็จะเอาไปแลกกับมันเหมือนกันนั่นแหละ รอบนี้แหละครับผมก็จะตกได้หรือเปล่าบึ๊บบึ๊บบึ๊บ มาแล้วขออนุญาตแกะเลย ชวบนี่หน้าตามันก็จะประมาณนี้นะครับ พอเราได้แล้วนะครับ เราก็เก็บหินอุณหภูมิแล้วก็เดินไปหาบอสในทันทีเลยนะครับ โอเค บอสมันอยู่ตรงนี้เราก่อนอื่นให้เราทำการเอาของเล่นแรกก่อนนะครับ เราก็จะได้ blueprint ที่ collab กันออกมา 3 ตัว blueprint ตัวแรกก็จะเป็น blueprint ที่ craft เทวรูปนะครับ ส่วนอีก 2 อันก็จะเป็นพื้นนะครับผม โอเค หลังจากได้บูปินเสร็จแล้วนะครับ เราก็ให้หินอุณหภูมิกับบอสไป หลังจากนั้นก็แปลงร่างทันทีนะครับ แล้วก็หวดบอสแบบชิลๆสบายๆ easy easy เราสามารถจัดการกับบอสมดหรือ Antlion เนี้ยได้แบบสบายๆเลยนะครับ ไม่ต้องหลบไม่ต้องอะไรเลยจ้ะเพราะว่าตัวของวูดดี้มีเกราะกัน damage ถึง 90% แถมยังแบบ buff มาด้วยนะครับผมหลังจาก patch ไม่นานมานี้นะครับผมมันได้อัพมา ขออนุญาตเร่งความเร็วเลยนะครับ ต่อยเร็ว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  เรียบร้อย บอสก็จะใกล้ตายไปในที่สุด โอ้ย ผมต่อยผิดด้วย <laughs> โอเค ตายแล้ว เสร็จแล้วนะครับ เราก็ต้องออกจากโซนทะเลทรายนะครับ เพราะว่าผมได้ทำการทิ้ง beefalo ไว้ใน EP ที่แล้วนะครับ เราก็จะไป tame มันให้เต็ม 100% นะครับผม อันนี้นะครับฟาร์มของแม็กทัสที่มัน drop นะครับเขี้ยวก็ drop นะครับเห็นไหมเพราะว่าในคลิป short มีคนบอกว่า item อย่างอื่นไม่ drop นะครับผมและแล้วนะครับเราก็มาถึง beefalo ที่ผมทิ้งไว้มันก็ออกลูกมา 2 ตัวนะแต่ก่อนอื่นผมจะขุดบริเวณถ้ำก่อนนะครับ เพื่อที่จะ ได้ลงไปนะครับ หากร่างกายเราเกิด overheat นะครับผม โอเคเฮ้ยเชี่ยสวย <laughs> ผมลืมให้อาหาร beefalo ก่อนใส่อานนะก็ค่า tame มันยังไม่เต็มค่า เชื่องมันก็ไม่เต็มนะ <laughs> เล่นล่อไล่ซะผมตัวร้อนเลย เราต้องรีบกลับ ลงถ้ำให้ได้ก่อนนะโอเคก่อนที่จะขึ้นมา tame beefalo ใหม่นะ โอเคพอลงถ้ำเสร็จแล้วเราก็สามารถ tame beefalo ได้แล้ว อันนี้ผมน่าจะได้เป็นสายวิ่งนะเพราะว่าหน้าตามันเป็นสายวิ่งนะนี่ พอเราใส่อานเข้าไปเราก็จะสามารถขี่มันได้เลยนะโดยไม่ต้องให้อาหารนะเพราะว่าค่าความเชื่องมันอยู่ถึง 80% เลยนะครับในสายวิ่งแล้วก็มันก็จะวิ่งเร็วกว่า beefalo ในสายอื่นๆนะครับผม โอเคให้อาหารเสร็จอะไรแล้วก็จะเตรียมตัวลงถ้ำนะผมจะเอามันไปสำรวจถ้ำกัน โอเค เมื่อกี้เป็นการ test ว่ามันวิ่งเร็วแค่ไหนนะ <laughs> ที่ผมได้สำรวจเพิ่มจาก ต้นคลิปก็จะมีโซนเห็ดฟ้าโซนเห็ดพระจันทร์นะครับผมแล้วอีกโซนหนึ่งก็จะเป็นโซนหมู่บ้านกระต่ายอีก หมู่บ้านหนึ่งนะครับผมไว้ EP หน้าเราก็จะมาทุบกันนะ แต่ว่า EP นี้ก็ น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับผมก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป